ครับผมก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่โกดังนะครับแพ็คของสินค้ากัน วันนี้เราก็จะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่นะครับ จริงๆก็ เอาเข้ามาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ถ่ายข้อมูล ถ่ายทำเป็นวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปถ่ายอะไรลงมากนักนะครับ แต่ก็มาให้ข้อมูลไว้ได้เยอะแหละ ตัวนั้นก็คือเป็น Outdoor router นั่นเองนะครับ เป็นตัวนี้ สังเกตมันจะไม่เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ รุ่นก่อนหน้านี้ก็จะมีสองเสา นะครับแค่นั้น แต่ว่าอันนี้ก็คือเพิ่มเข้าไปอีกสองเสา ก็คือสรุปแล้วเนี่ยทั้งหมดมีสี่เสา ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเสาที่เป็น antenna สามจี สี่จี เนี่ยมีอยู่สองต้นนะครับ Wi-Fi ตรงกลางนะครับ ด้านบนถ้าเกิดตั้งขึ้นอย่างนี้ก็จะเป็นด้านบน แล้วก็ ด้านล่างอีกอันหนึ่งนะครับ เป็น Wi-Fi ตัว Wi-Fi เนี่ยที่ปล่อยออกมาเป็น สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เป็น Industrial นั่นเอง Industrial Grade ผมเปิดให้ดูภายในก่อน ตัวภายในเนี่ยก็จะเป็นแผง motherboard มาจาก จำชื่อโมเดลไม่ได้นะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยตัวตัวเนี้ยที่ผมเอาเข้ามารีวิวเอามาทดสอบเนี่ยหลายหลายหลายเดือนแล้วนะครับ เปิดใช้งานด้วยผมใส่ซิมตัวโมดูล สามจี สี่จี เนี่ยตัวนี้เป็น Cat หก นะครับที่รองรับ speed สามร้อย นะครับแล้วก็ใส่เข้ากับบอร์ด แล้วก็มีเป็น โอ เอส ที่รันระบบตัวเฟิร์มแวร์ตัวนี้อยู่เป็น OpenWRT นะครับเป็นเวอร์ชันที่เป็น เป็นฟรีเวอร์ชันที่เขาใช้ นะครับในการ เอาไว้รันระบบไอตัว อะไรอะเราเตอร์นะครับเราเตอร์บอร์ดเป็น โอ เอส เฉพาะนะครับซึ่งซึ่งจริงมันเป็นฟรีเป็นฟรีเฟิร์มแวร์นะครับที่มันเป็นการร่วมกันพัฒนาของนักพัฒนาอิสระ นะครับก็คือเป็นคล้ายๆกับอะไรอะระบบปฏิบัติการ Android อะไรพวกเนี้ยที่ เป็น Google แต่ว่าก็เปิดให้นักพัฒนาต่างๆนะครับเข้ามาสามารถพัฒนาแก้ไขได้ประมาณนั้นข้อเด่นของไอ้ตัวระบบก็จะเน้นไปที่เรื่องของความปลอดภัยนะครับความเสถียรแล้วก็ สามารถปรับแต่งได้หลายอย่างนะครับในเวอร์ชั่นที่เราอัปเกรดไปแล้วเนี่ยทางโรงงานก็ส่งมานะครับก็จะ ส่งมาให้เราอัปเกรดก่อนที่จะส่งถึงลูกค้าอยู่แล้วนะเป็นเวอร์ชันก็ใช้งานค่อนข้างง่ายไหมก็คือมันมันค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าก็มีฟังก์ชันให้ใช้เนี่ยแบบ เหลือเลยนะครับเพราะว่าเป็น OpenWRT ใครเคยสัมผัสนะครับหรือว่า ใครเคยใช้งานเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับตัวเราเตอร์ นะครับเป็น outdoor แน่นอนผมใส่ซิมไมล์เข้าไปตรงเนี้ยซิมไมล์ถ้าโทรศัพท์รับได้ถ้าเป็นโทรศัพท์เนี่ยมันจะขึ้น สามจี นะครับ ก็ไม่ขึ้นละ สี่จี อันนี้ผมก็เลยต้องอาศัยใช้ booster เข้ามาช่วยอันนี้เป็น booster รุ่นใหม่ ตัวนี้เป็น line repeater นะครับของบริษัทเดียวกันเลยบริษัทที่ทำตัวเนี้ยอยู่นะครับก็คือเป็นเจ้าเดียวกันบริษัทที่ผลิตตัว MaxBoost ที่เป็นเรา booster ขยายสัญญาณ โทรศัพท์นะครับที่ตอนนี้ก็ฮิตกันระเบิดระเบ้อนะครับ มั่นใจลูกค้าก็ใช้ MacBoot นะครับ ของดีแน่นอน อันนี้เป็นตัว Line Repeater Line Repeater ก็คือเป็นเป็น Repeater ที่ดึงสัญญาณจากไอตัวรับสัญญาณมาจาก Repeater หลักก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Repeater ลูกอยู่ในระบบเดียวกันได้นะครับ ก็คือรับสัญญาณผ่านสายนั่นเอง มาขยายบางทีจุดที่เราใช้งานอย่างเงี้ยสมมติ booster ตัวใหญ่ ผ่านสายมาสัญญาณมันไม่พอที่จะไปกระจายออกในจุดที่เราติดตั้งโดม อาจจะมีการแยกโดมไปหลายจุดนะครับ booster กำลังไม่พอเราใช้ line repeater เข้ามาช่วยได้นะครับ ในการเร่งขยายเอาต่ออีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ติดไปนะครับใช้สายเมตรหนึ่งแล้วก็ต่อข้างบนใช้เสา omni นะครับเป็นเสา marine นะครับขนาด ห้า ดี บี ต้นไม่ใหญ่มากนะครับ ก็คือพอรับสัญญาณได้นะครับก็คือเป็นการช่วยเร่ง booster ขนาดกำลังเนี่ยประมาณอยู่ที่ สิบแปด ดี บี นะครับกับ ร้อย มิลลิวัตต์ก็ไม่ไม่ไม่แรงมากนะครับ ก็ประมาณสักถ้าเกิดใช้งานเนี่ยครอบคลุมก็ประมาณรัศมีก็ไม่เกินร้อยตารางเมตร สองร้อย ตารางเมตรนะครับในการใช้งาน อันนี้เป็น boost ที่เป็นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เพราะว่าผมต้องการ สี่จี ของ My นั่นเอง ก็ My เป็น สี่จี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ตัวเราเตอร์เนี่ยผมแจ้งก่อนว่ารองรับทุกซิมนะครับ ใช้งานได้หมด เอ ไอ เอส ดี แท็ก True แต่ว่าวันนี้ผมใช้ My เพราะว่าเป็นน่าจะตอนนี้น่าจะเป็นเจ้าเดียวที่ยังมีโปรโมชั่น Unlimit หลงเหลืออยู่ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าพอเป็นลูกค้าใหม่ที่เข้าไปสมัครกับเขาเนี่ยจะจะยังมีให้บริให้ให้สมัครได้ไหมนะครับ อันนี้ก็เอามาใส่ไว้ครับ แล้วก็ทดสอบเสียบไฟไฟนะครับ ก็เป็นไฟเลี้ยง ไอ้ตัวสายนี่มันก็จะมาอย่างนี้นะครับ ก็ก็ถือว่าดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นการบัดเกลียว อันนี้เขาก็ทำมาให้มาเสียบเข้านี่เลยนะ เป็นแบบ พี โอ อี นะครับ ตัวแลนตัวนี้เป็นกิกะบิตนะครับ ตัว Wi-Fi เป็น สองจุดสี่ speed อยู่ที่ สามร้อย แล้วนะครับ แต่ตัวก่อนหน้านี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ แล้วก็มีให้ สอง พอร์ต แต่ว่าไอ้พอร์ตนี้มันไม่ได้ใช้หรอก พอมันมา มาทำงี้มันก็จะออกมาเป็นตัวนี้ ยู เอส บี มีให้นะครับ แต่ว่าก็คงไม่ได้ใช้อีกละ เพราะว่าตัวเราเตอร์ตัวนี้มันใช้บอร์ดที่เป็นเอ่อจริงๆแล้วมันเป็น Industrial Grade ที่มันใช้ในเป็นเราเตอร์ตัวเล็กๆนะครับ เป็นเป็นกล่องนั่นเอง เป็นกล่องภายใน แต่ว่าเอามาใส่แยก indoor มันจะทับกับแผงบอร์ดที่เป็นของตัวเก่าอยู่ แต่ว่าก็ก็เอาไว้รองรับบอร์ดตัวใหญ่นี่นั่นเองเพื่อที่จะ run ระบบที่เป็น OpenWRT ให้นะครับ Wi-Fi ต่อ Wi-Fi เป็นรองรับที่ หกสิบสี่ user นะครับ ผมแจ้งก่อนตัวชิปเนี่ยมี สอง โมเดลนะครับ มีโมเดลที่เป็นตัว สามร้อย กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ก็คือถ้าเป็น แคท หก เนี่ยมันจะได้ สามร้อย speed นะครับ ตัว chipset เนี่ยผมถอดออกไป คือต้องแจ้งก่อนว่าปัญหาที่เราเจอก็คือตอนนี้คุณเสียบซิมเข้าไปเนี่ย speed ที่ได้ถ้าเป็น สี่จี มันมันได้ speed สูงสุดมันจะยังเป็น Cat สี่อยู่ ผมก็พยายาม ประสานไปทางผู้ผลิตแล้วนะครับให้แก้ไขอาจจะต้องรอเฟิร์มแวร์อัปเดตหรือว่าต้องแก้ไขปัญหาทางเทคนิคนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราเตอร์ยังใหม่อยู่นั่นเองก็ยังยังไม่ได้ support ถึงแม้ไอ้ตัว chipset เนี่ยมันจะ support ผมลองถอด chipset เอาไปใส่ตัว ตัวแปลงนะครับเป็น ยู เอส บี ทำเป็น Air Card นะครับใช้ตัวเนี้ยแล้วก็ต่อเสาใส่ซิมเข้าไป ไป test ของ เอ ไอ เอส รู้สึกได้อยู่ประมาณเกือบ สองร้อย นะ ขึ้นก็คือมันขึ้นไปที่ระดับนั้นก็คือเป็น Cat เป็น สี่ จี Advanced ที่เป็น สี่ จี Plus ที่เขาเรียกกันนะครับแต่ว่าพอเอามาอยู่ตรงเนี้ย บ้านโป่งที่โกดังเนี่ยปรากฏว่ามันก็ได้อยู่ประมาณ peak สุดก็ ห้าสิบ เมกนะครับก็ยังเป็นเท่ากับตัวเก่าอยู่แต่ว่า จะมีเวอร์ชั่นที่เป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วย ถ้าเกิดใครเอาไปไม่ไม่ต้องการความเร็วขนาด สามร้อย เมกหรือว่ายังไม่อยากจะรอนะครับก็ใช้ได้ก็จริงๆมันเปลี่ยนได้เลยนะครับแค่เปลี่ยน chipset ตัว body ตัวอุปกรณ์ข้างในเนี่ยไม่ต่างกัน แต่ว่าตัว chipset เนี่ยมันจะต่างกันแค่นั้นตัวสเปคเครื่องอะไรพวกนี้มันก็จะเท่ากัน Wi-Fi มันได้ยี่ที่ปล่อย Wi-Fi ออกมานะครับรัศมีเขาค่อนข้างไกลนะครับครอบคลุมอยู่ที่ประมาณเท่าที่ผม test เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่ร้อย ตารางเมตรได้สบายๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นที่โล่งเลยเนี่ยเอาไปไว้กลางแจ้งเนี่ยผมว่าน่าจะได้อยู่ที่ประมาณเกือบสิบไร่นะ ก็ปล่อย Wi-Fi ออกมาเป็น สองจุดสี่ แชร์ Wi-Fi จำนวน User ได้ หกสิบสี่ User นะครับมีช่อง แลน พี โอ อี ไฟจะเดินผ่านช่องแลนนี้ไป นะครับอะแดปเตอร์ ตัวเฟิร์มแวร์ใหม่เนี่ยรู้สึกจะทำออกมา support ไอ้ตัว อะแดปเตอร์ตัวนี้ก่อนเป็น พี โอ อี ไฟตัวนี้ก็แรงเลยนะครับอยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ศูนย์จุดห้า แอมป์ล่าสุดผมอัปเกรดเฟิร์มแวร์ไปมันระบุว่ามันสามารถเปิดให้ตัว รองรับอะแดปเตอร์ที่เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวลองกันอีกทีหนึ่งมีช่องแลนในช่องหนึ่ง ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยมันมีเป็น พี โอ อี แบบที่เป็นพอร์ต นะเป็นพอร์ตที่เป็นหนึ่งกิกะบิตด้วยนะแต่ว่าตัวนั้นก็ราคาก็ซื้อแยกต่างหากมีมีนะครับถ้าต้องการแบบต้องการข้อมูลผ่านแลนที่เกินร้อยเมกะบิตไป นะครับมีให้หนึ่งช่องต่อสายแลนได้ยาวอีกเป็นเกือบร้อยเมตรนะครับถ้าเป็นแลนที่เป็น ได้มาตรฐานมีคุณภาพหน่อยก็ต่อได้ยาวไปอีกร้อยเมตรนะครับลงไปตัวนี้ก็จะอยู่ข้างนอกอาคารนั่นเองออกแบบมาให้ใช้งานป้องกัน ฝุ่นกัน ฝนกันไอน้ำนะครับได้ดีในระดับ ไอ พี สิบเจ็ด นะครับ body ยังเป็นตัวเก่าอยู่ นะครับแต่ก็เจาะรูเพิ่มก็จะเป็นตัวเก่าหน้าตาก็จะคล้ายๆเดิมแต่เสาก็จะเยอะขึ้นดุขึ้นนั่นเอง เสามันก็จะไม่ใหญ่นะครับคราวนี้จะเป็นต้นเล็ก ประสิทธิภาพเท่าที่ผมทดสอบก็จะไม่ได้ต่างกับตัวตัวเสาเก่าของรุ่นเดิมเท่าไหร่อันนี้เป็น omni เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับตัวนี้แต่ว่าเสาใหม่จะเป็นพลาสติกข้างในก็จะเป็น พี ซี บี นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน อันนี้ผมถอดนะครับพอดีมันติดกาวก็ประมาณนี้ เป็น พี ซี บี ขนาดประมาณสัก ไม่เกิน สอง ดี บี มั้งเนี่ยนะครับก็ขันเข้าไปยื่นขึ้นไปสูงขึ้นไป จากจุดที่ติดตั้งเนี่ยติดตั้งภายนอกนะครับ แนะนำก็อย่างน้อยก็สูง ห้า เมตรจากพื้นนะครับ อันนี้ผมเอามาทดสอบเฉยๆก็เลยไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ เพื่อการรับสัญญาณมันก็อาจจะไม่ดีมากนักก็ก็ต้องใช้ booster ช่วย โอเค ตรงนี้เท่านี้ก่อน เราจะมาดูว่า หน้าตาของเว็บ โอ เอส ในการ ใช้งานเนี่ยจะประมาณไหน เดี๋ยวเราจะไปที่คอมพิวเตอร์กันเลยนะครับ ครับ อันนี้เราก็ มากันที่ตัวคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็เปิดเว็บ โอ เอส ขึ้นมานะครับ ตัวการเปิดใช้งานเข้ามาตั้งค่าตัวเราเตอร์นะครับ เราก็ต้องเอ่อเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือไม่ก็แท็บเล็ตหรือจะเป็นโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ผ่านตัว Wi-Fi อันนี้ผมก็เชื่อมต่ออยู่กับ Wi-Fi แล้วนะครับ ของตัวเราเตอร์ที่ปล่อยออกมานั่นเอง นะครับพอเชื่อมต่อแล้วเนี่ยให้เราเรียกเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ถ้าไม่รู้จักเว็บเบราว์เซอร์ก็พวก Firefox พวก Internet Explorer นะครับ หรือว่า Chrome นั่นเอง อันนี้ผมก็เรียก Chrome ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์ตัวเลขเข้าไป หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้สำหรับที่เป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุดนะครับที่เป็นตัวเขาเรียกอะไรอะ Ruijie นะครับเป็น OpenWRT นะครับ Ruijie เวอร์ชันอันนี้พอล็อกอินเข้าไปผมให้ดูตอนล็อกอินก่อนแล้วกันนะผมออกก่อน นะครับพอมาหน้านี้มันจะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์รหัส password เข้าไปนะครับ รหัส password ก็คำว่า loop นะครับใน ถ้าถ้าไปรีเซ็ตมัน หรือว่าเป็นค่ามาตรฐานนะครับก็เราก็แก้ไขได้เปลี่ยนได้นะครับ นี่ก็ขึ้นมาบอกว่าให้เปลี่ยนซะนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็น ปล่อยไว้แบบนี้ก็ไปให้บริการในรับรองนะครับเราเตอร์ โดนแฮ็กเรียบร้อย เมื่อเข้ามาเนี่ยก็จะมีแสดงสถานะนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าตัวเราเตอร์บอร์ดมาดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวเราเตอร์โมเดลไหนนะครับ เป็น Outdoor MIMO นะครับ สี่จี Router นั่นเอง เป็นแบบ Outdoor นะครับ แล้วก็ตัวบอร์ดนะครับ Motherboard ที่ใช้เนี่ยเป็นชิปเป็น Qualcomm นะครับ Atheros นะครับ แล้วก็เป็นชื่อรหัสรุ่นนั่นเองเวอร์ชันสอง เฟิร์มแวร์ที่ใช้เราเป็น OpenWRT นะครับ เป็น แอล อี ดี อี นะครับ เป็น แอล อี ดี ใช่ไหม มันต้องออกเสียงแบบนี้ อ่ะ เป็นนี่ละกันนะครับ เป็นเวอร์ชัน สิบแปดจุดศูนย์หกจุดศูนย์สอง นั่นเอง พวกนี้มันเป็นพอมันเป็นเฟิร์มแวร์แบบนี้ข้อพิเศษก็คือมันสามารถไปไปดาวน์โหลด เหมือนเราดาวน์โหลดแอปใส่โทรศัพท์มือถือนะครับ ประมาณนั้นเลย ว่าต้องการฟังก์ชันไหนมาใช้งานได้บ้างนะครับ นั่นเองนี่คือความพิเศษของมันหน้าตาก็จะประมาณนี้อาจจะดู advance นิดนึงนะครับสำหรับการใช้งานถ้าแบบเราเป็นมือใหม่ต้องการแบบนี้ไปใช้งานถ้าถามว่าเหมาะไหมก็ไม่ได้ยากนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปเอาไปใช้งานจริงๆมันก็ใช้ได้หมดแหละ เหมาะไหมกับทุกคนไหมก็อาจจะเหมาะกับผู้ที่ต้องการ ให้ ให้มี Wi-Fi ใช้งานแบบ outdoor กระจายออกไปนะครับ แล้วก็ ทนแดดทนฝนแล้วก็ มีฟังก์ชันให้เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชัน System ผมจะให้ดูก่อน มาดูที่ Service บริการไอตัว Dynamic ดี เอ็น เอส ให้ดูคร่าวๆนะครับเราเตอร์เนี่ย ปรับค่อนข้างง่ายนะ ถึงแม้จะเป็นเป็น Advanced แต่ว่าผู้ผู้ผลิตเขาก็พยายามใส่ใจนะครับ ก็เราก็กังวลแหละตอนแรกที่ ก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นเวอร์ชันนี้ไง มันก็ ค่อนข้างยากตั้งค่าต้องบอกก็โอ้โห กว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ ก็ แต่ว่าทางผู้ผลิตเขาก็ support มาดีตลอดนะครับ แล้วก็ ลูกค้าที่ที่สั่งไปเนี่ยต้องบอกเลยว่า คุณจะได้ เหมือนมีเทคนิค technician นะครับ คอย support คุณตลอดเวลาถ้ามีปัญหา แต่ว่าต้องคุยกับภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่ง ซึ่งทางเขาก็จะแนะนำให้นะครับว่าต้องตั้งค่าอะไรคุณต้องต้องตั้งค่าประมาณไหนนะครับออนไลน์คุณตลอดเวลาเป็น service ออนไลน์ให้ จากทางผู้ผลิตสินค้าประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยมีปัญหาส่งเคลมมาที่เราเราส่งต่อให้ผู้ผลิตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็โดยตรงนั่นเอง เราเป็นตัวแทนจำหน่าย เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นตัว Wi-Fi นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ คุณสามารถกด Reset กดเปลี่ยน Wi-Fi ได้นะครับ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรเงี้ย มันก็สามารถ edit ได้จากตรงนี้ ไอ้ตรงนี้คือ user นะครับที่ใช้งานที่เชื่อมต่ออยู่นั่นเอง นะครับอันนี้ก็จะเป็น สองจุดสี่ นะครับ Wi-Fi ไม่มี ห้า กิกนะ มี สองจุดสี่ มี bandwidth ให้ สี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ก็คือประมาณ สามร้อย นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น Signal นะ Strength ออกมา ตัว ดี บี เนี่ยน่าจะอยู่นะครับ ถ้าตรงเนี้ย Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาเนี่ยน่าจะประมาณเกือบวัตต์นะ หนึ่ง วัตต์กว่าๆเลยแหละ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นที่โล่งจริงเนี่ยสิบ สิบ พื้นที่อยู่ตรงกลางโล่งเนี่ยปล่อยตุ้มนึงเนี่ยสนามฟุตบอลทั้งสนามเราใช้ได้หมดนะ ไม่สบายๆก็ตั้งค่าก็ก็ดูอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าต้องตั้งค่าเพิ่มเติมอันนี้ผมก็ ตั้งค่าใส่ password ใส่อะไรเข้าไปเงี้ยแล้วก็กด save หน้าตาก็จะเหมือนเราเตอร์ทั่วไปแหละแต่ว่า จะมีฟังก์ชันอื่นให้ใช้งานอีก นะครับ เป็นในส่วนของพวก ดี เอ็น เอส เอาไปใช้กับกล้องได้ไหม ได้ไม่มีปัญหาครับ รองรับแน่นอน เอาไปใช้กับงานที่เยอะๆ กว่านี้ก็ได้นะครับ ไปเป็นทำเป็นรีโมท ใช้งานอินเทอร์เน็ตพวก โซลาร์เซลล์ system อะไรพวกนี้ต้องการเชื่อมโยงเพื่อที่จะรีโมทควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ที่เป็น outdoor นะครับ อันนี้คือโปรเจกต์ที่เขาผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะออกแบบพวกนี้ นะครับ ก็ก็ดูแล้วกันความต้องการ อของลูกค้าจะตรงกับสินค้าตัวนี้ไหมนะครับ มันเหมาะกับเราไหมกับสไตล์เอาไปใช้งานไหม อันนี้ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ โอเค ผมให้ดูเท่านี้ มีอะไรที่ต้อง config เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ลองสอบถามเข้ามานะครับ ผมก็บางทีผมก็ไม่รู้หรอกว่า อะไรต้องใช้นะครับ ลูกค้าต้องการใช้ประมาณไหน เพราะว่าเราก็แค่ test เบื้องต้นให้ดูนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆแล้วกัน อันนี้ก็เอาไปดูว่ามีการใช้ traffic ไปเท่าไหร่ connect ไปเท่าไหร่ ใครใช้เท่าไหร่นะครับ มันจะบันทึกข้อมูลให้หมด สวยงามเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็นี่หน้าตาง่ายๆเลยแอปพลิเคชันนะครับ ไอ พี หกสิบ อะไรประมาณนี้โอเค มาลองกัน ก็อันนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ดู YouTube ไหม เดี๋ยวเปิด YouTube นะครับ เดี๋ยวลองเปิดตัว YouTube ให้ดูก่อน อันนี้คือใช้งานทั่วไป ผมเชื่อมผ่าน Wi-Fi นะครับ ไม่ได้เชื่อมผ่าน แลน นะ เพราะผมรู้สึกว่า Wi-Fi มันจะเร็วกว่า เพราะว่าเอ่อ Wi ตัว แลน เนี่ยมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ มันมันเป็นร้อยไง มันที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับ PoE มันยังเป็นร้อยอยู่ ถึงแม้ไอ้ตัวเราเตอร์มันจะมีพอร์ตแลนที่เป็นกิกะบิตนะครับ แต่ว่าไอ้ตัว PoE ที่เป็นกิกะบิตเนี่ยมันต้องสั่งแยกต่างหากนะครับ ตัวหนึ่งก็หลายพันนะ อยู่ที่ประมาณเกือบ สามพัน กว่าบาท สี่พันนะเท่าที่ถามเข้ามานะ ยังไม่แน่ชัดนะครับ ก็เลยที่แต่ที่แถมมาให้เนี่ยมันเป็นร้อยนั่นเอง ผมก็เลยเชื่อมต่อ Wi-Fi เอาแล้วมันก็จะเร็วกว่า อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือใช้งานได้เลยนะครับ ผมจะเปิดอะไรดีที่มันไม่มีลิขสิทธิ์ เปิดที่รูป เปิดไว้แล้วกัน
My team and I always had trouble managing our tasks until one of my colleagues found Monday dot com.
นะครับ ก็ run ได้เลย ปิด Wi-Fi หน่อย อันนี้ก็ run ได้เลยนะครับ
See the task owner, what the deadline is, change the status.
ก็คือพร้อมใช้งานล่ะ เดี๋ยวกดข้ามไป อันนี้นะครับ เปิด หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับ ก็คือ ก็คือแทบจะ run ขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับ buffer ก็วิ่งปื๊ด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 อันนี้ซิมไมนะครับ เรามาลองดู test speed ดู อย่างที่บอกตัวเราเตอร์นะครับ เมื่อถึงแม้ชิปเนี่ยที่เลือกมันมี สอง เวอร์ชันนะ เวอร์ชันที่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ สอง สามร้อย ผมเอา สามร้อย มาก็จริง แต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลามันรับ speed มาเหมือนยังไม่รองรับ หรือว่าพื้นที่ผมไม่ support ก็ไม่รู้นะ คือมันยังไม่รองรับในตัวที่เป็น Cat หก ก็คือ สอง ซี เอ นะครับ ก็คือการนำนำความถี่ สอง ความถี่มารวมกันเป็น Cat หก อะไรอย่างเงี้ย speed ที่ได้ก็จะอยู่เหมือนเหมือนรับมา non ซี เอ เขาเรียกหรือว่าแค่ความถี่เดียวมาใช้งานนะครับ ก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ว่าเนี่ยพอ test speed ออกมามันไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ต้องเข้าใจด้วยว่ามาตรฐานมันอยู่ประมาณสัก ห้าสิบ ต่อช่องสัญญาณเขาเรียกว่าช่องสัญญาณนะครับมันก็จะไม่เกิน ห้าสิบ นั่นคือ peak สุด มาดูกันว่าเราเตอร์ตัวนี้จะได้เท่าไหร่เพราะจริงๆผม test ไว้แล้ว อันนี้ผมเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์หน่อย ผมเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เป็นของ My กรุงเทพแล้วกันนะครับเพราะใช้ซิม My Cat นะครับแล้วก็ลอง test speed ดูว่า My จะได้เท่าไหร่ครับ อันนี้คืออย่างที่บอกซิม My ในพื้นที่เนี้ยสัญญาณที่ได้มันจะมันจะขีดหนึ่งเต็มที่นะครับ ถ้ามานะ ถ้ามาก็ประมาณขีดหนึ่งอันนี้ผมติด booster เข้าไปนะครับ สัญญาณที่ได้ก็จะประมาณนี้ อัปโหลดมันก็จะเวอร์หน่อย คร่าวๆนะครับ ผมจะ test แค่รอบเดียวเนาะขอ test แค่รอบเดียวเพราะว่า speed เนี่ยจริงๆ ถ้า peak จริงๆเนี่ยช่วงเช้าๆเนี่ยมันได้ถึง ห้าสิบ นะ ไปดันทะลุไป ห้าสิบ กว่า หกสิบ เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ให้ดูแล้วกันว่า speed มันก็จะประมาณนี้ขึ้นลงขึ้นลง อันนี้มันก็แล้วแต่ซิมของ AIS ผม test เอาไว้วันหลัง เดี๋ยวจะมา test ให้ดูใหม่ แต่เบื้องต้นจะประมาณนี้ ping เท่านี้ ครับกลับมาที่ตัวหน้าเราเตอร์นิดหนึ่ง อันนี้มันก็จะมีบอกสถานะทั้งหมดนะ เป็น static เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็น ดี เอ็น เอส อะไรพวกเนี้ยเอ่ออันพวกนี้ตั้งค่าได้นะครับ ถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้งานพวกกล้องวงจรปิด หรือว่าทำการรีโมทต้องการใช้ Dynamic ดี เอ็น เอส อะไรพวกนี้มันมีให้หมดนะครับ ด้วยฟังก์ชันที่ว่าเป็น OpenWRT จริงๆ ถ้าเกิดใครใครที่เป็นสายประมาณนี้สาย network สายอุปกรณ์หรือว่ากลุ่มคนที่เขาใช้งานเนี่ยก็น่าก็น่าจะรู้จักฟังก์ชันประมาณนี้นะครับ ก็ก็จะมีให้เลือกละ Open แวน นะครับ เป็นมี Dynamic ดี เอ็น เอส มีให้เลือกนะครับ คืออย่าอย่าถามผมเยอะก็ไม่ได้มีความรู้มากนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็จะถามกันมาเราก็เราก็จะตอบได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนลึกๆไปแล้วเนี่ยฟังก์ชันที่เยอะกว่านี้อาจจะต้องศึกษาเอา เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไอ้ตัว Data Sheet สินค้าไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ Real Time Graphic นะครับ อันนี้ก็ไว้ดูว่า traffic ในการใช้งานเนี่ยไปประมาณไหนนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นเลขอัปโหลดดาวน์โหลด มันต้องเล่นด้วยเนาะ YouTube ให้ดูก่อน เปิด YouTube ไปด้วยในระหว่างที่ใช้งาน เมื่อมีการใช้งานนะครับสถานะมันก็จะขึ้นนะครับโหลดไปเท่าไหร่ อันนี้ก็หนึ่งเมก Real Time Download ดูไม่ออก ก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเฟิร์มแวร์นะครับที่รัน โอ เอส ตัว Outdoor Router รุ่นใหม่ รุ่นเก่าไปไหน รุ่นเก่าอาจจะยังไม่ได้จำหน่ายแล้วนะครับ หลังจากหมดสต็อกเราไปแล้วนะ ถ้าใครต้องการอยู่ก็ก็ซื้อ แต่ว่าราคาเนี่ยต่างกันเยอะนะ ต่างจากตัวเก่ามาเยอะ สเปคที่ได้เนี่ยต้องบอกว่าดีขึ้นมากว่าตัวเก่าเนี่ยเกือบจะเท่าตัวนะครับ ด้วยฟังก์ชันการทำงานที่เยอะขึ้นนะครับ ลูกเล่นที่หลากหลายขึ้น แล้วก็รองรับงานที่เยอะขึ้นนั่นเอง ออกแบบมาให้ใช้งานที่เป็นเอ่อ industrial หรือว่าเป็นระดับที่ที่เน้นเอาไปใช้งานจริงๆเลยนะครับ เน้นสำหรับผู้ใช้งานอย่างพวกระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบ network โซลาร์เซลล์กล้องวงจรปิด หรือว่าที่เป็นตู้สาขา kiosk นะครับ ส่งข้อมูลหรือว่าที่เน้นแบบไม่ใช่เอาไปเสียบดูหนังฟังเพลงปกติละไม่ใช่ว่าดูหนังฟังเพลงปกติใช้ไม่ได้นะ ใช้ได้ แต่ราคามันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะครับ ก็บางทีอาจจะถ้าถามว่าคุ้มไหม ถ้าเกิดคุณเอาไปดูหนังฟังเพลงผมบอกเลยไม่คุ้มหรอกนะเพราะว่าเราเตอร์ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง ราคาผมจะแปะไว้ข้างล่างนะ เดี๋ยวเข้าไปดูในเพจนะครับสำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube นะครับ ก็ดูในเพจได้ แต่ว่าราคาเนี่ยหมื่นละหมื่นขึ้น หมื่นเท่าไหร่ไม่รู้ด้วยนะครับ แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ ประกันตัวนี้ประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ มี service บริการหลังการขายในส่วนที่เป็นแนะนำการตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าเป็นผู้บริการนะครับเขาจะลงมาดูบริการหลังการขายตรงเนี้ย service site ให้ แล้วก็ แนะนำผ่านออนไลน์ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยเนี่ยคง งูปลาปลาอย่างผมนะครับก็ก็ก็ตอบได้คงไม่เยอะอะไรนะ แต่ว่า เราเตอร์ก็อย่างที่บอกโมเดลยังเก่า แต่ว่ายังใช้ได้ดีนะครับ ค่อนข้างทนบอร์ดที่ได้มาก็อย่างที่เห็นเป็น Qualcomm นะครับ chipset ที่เราใช้ ก็คือมาตรฐานนะครับ โอเค เหมาะไม่เหมาะกับท่านที่ต้องการสนใจก็ก็แล้วแต่นะครับ มีเสาเยอะขึ้นก็ดูดุดันขึ้น ไม่ได้ ไม่ได้ เสาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้รับสัญญาณได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นเสาแบบ MIMO ก็คือออกมาครบในระบบที่เป็นตัว สี่จี แหละ ก็คือเป็น MIMO สองเสา สามเสา สี่เสาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น multiple ในการรับส่งข้อมูลนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องการอัปโหลดที่เสถียรขึ้นนะครับ แล้วก็กระจาย Wi-Fi เนี่ย ถ้าเป็นตัว Wi-Fi ที่กระจายออกมาเนี่ย โอเค มัน สอง เสา MIMO มันก็จะรับส่งข้อมูลนะครับทำได้ดีขึ้นนั่นเอง แล้วก็คล่องขึ้น bandwidth เยอะขึ้น ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เสาถอดเปลี่ยนได้นะครับ เสาอาจจะต้นเล็กไปนิดนึง นี่คือข้อเสีย นะครับ แล้วก็ดูบอบบางไปหน่อย แต่ว่าเราเปลี่ยนได้นะครับ ไป outdoor ข้างนอกบางทีต้องการใช้งานระยะไกลเนี่ยมันเปลี่ยนเสาเป็นแบบ direct ได้นะครับ ตัว interface มันสามารถเปลี่ยนอะไรได้เพิ่มอีกไหม เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เยอะแหละนะครับสำหรับตัวนี้หน้าตาก็อย่างที่เห็นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สินค้ามาใหม่ จะเริ่ม run ขายนะครับ จะเริ่มเอาตัวเก่าออก เดี๋ยวรอเคลียร์สต็อกตัวเก่า จริงๆ ตัวนี้ก็มีนะครับ แต่ว่า ถ้าต้องการสั่งซื้อนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะต้องเป็นแบบ สั่ง แล้วก็รอไป สอง อาทิตย์นะครับ ถึงจะพร้อมจำหน่าย เอามาจำหน่ายหรือว่าจะส่งให้นะครับ ยังยังไม่ได้สั่งมาสต็อก เพราะว่า ราคามาแรงเหลือเกินนะครับ แล้วก็ กระชั้นชิดมากนะครับ บอกเราว่า จะหยุดจำหน่ายตัวเก่าแล้วดูซิเราก็สต็อกไว้เยอะ นะครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม วิดีโอแล้วก็ติดตามกันมานะครับ แฟนๆ บางทีก็สนใจตัวไหนนะครับ มีหลายอย่างนะครับ อุปกรณ์ก็สนใจในรีวิวสินค้าก็แจ้งได้นะครับ อันนี้ก็ bandwidth สังเกตมันก็จะขึ้นไปเรื่อยนะครับ สีส้มสีแดงคืออะไรหนอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โหลดโหลดมาดูกัน อันนี้ก็ใช้งานนะครับ เน็ตก็ไปเรื่อยนะครับ วิ่งลื่นไหลไปเรื่อยนะครับ โอเค ขอบคุณครับที่รับชมครับ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ถ้าเป็นตัวรีวิวสินค้านะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าจะมีการรีวิวเพิ่มเติมนะครับ ในการเอาไปทดสอบที่อื่นนอก outdoor นะครับ ก็ติดตามกันไป นะครับ สำหรับใครที่ต้องการใช้งานก็ประสานมาทางร้านได้นะครับ ต้องการใบเสนอราคาก็ทำให้ได้นะครับ แล้วก็ต้องการแวกเวิร์กที่ร้านออกให้ได้หมดนะครับสำหรับบริษัทนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ข้อมูลก็จะลงไว้ในใต้วิดีโอแล้วนะครับ เบื้องต้นติดต่อผ่านเราได้ที่ Facebook Sun yarn dee นะครับ dot สัญญาณดี facebook dot com slash สัญญาณดีไหม ประมาณนั้นนะครับก็ดู นั่นแหละพิมพ์หาดูได้นะครับ หรือว่าประสานมาที่ผมโดยตรงนะครับ ที่ไลน์ผมโดยตรงก็ได้ โทรมาติดต่อมาได้นะครับครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ